ครับจบกันไปแล้วนะครับสำหรับการศึกษาวิชาเทคนิคการทำงานส่งเสริมการเกษตร ซึ่งผู้เรียนเนี่ยคงจะได้เรียนรู้เนื้อหาสำคัญ และพัฒนาทักษะที่จำเป็นต่อการเป็นนักส่งเสริมการเกษตรที่มีประสิทธิภาพ ผ่านหัวข้อหลักในแต่ละตอนกันแล้วนะครับ
จะเห็นได้ว่า บทบาทของนักส่งเสริมการเกษตร ในการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรไทย อาจเปรียบได้กับสะพานเชื่อม ระหว่างองค์ความรู้ด้านการเกษตร เทคโนโลยี และนวัตกรรมสมัยใหม่ กับเกษตรกรในชุมชน เพื่อการพัฒนาศักยภาพ และยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้ดีขึ้น การใช้เทคนิคการทำงานส่งเสริมการเกษตรอย่างมีประสิทธิภาพ จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้นักส่งเสริมการเกษตรบรรลุเป้าหมายครับ
ใช่แล้วครับ อย่างเรื่องของการวิเคราะห์และทำความเข้าใจชุมชน การใช้เทคนิคการสื่อสารที่เหมาะสม การจัดกิจกรรมกลุ่มและการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม การส่งเสริมการเรียนรู้เชิงปฏิบัติ การวางแผนและการประเมินผล หากนักส่งเสริมการเกษตรมีความรู้และเข้าใจในเทคนิคการทำงานส่งเสริมการเกษตร และการจัดการชุมชน รวมทั้งยังสามารถสื่อสารและสร้างแรงจูงใจให้เกิดขึ้นได้แล้ว จะช่วยให้นักส่งเสริมการเกษตรสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงเชิงบวกได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนในภาคเกษตรกรรมของชุมชนได้นั่นเองครับ
เทคนิคการทำงานส่งเสริมการเกษตรที่กล่าวมาข้างต้น เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเทคนิคที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงครับ การเป็นนักส่งเสริมการเกษตรที่ดีต้องมีความรู้ความสามารถรอบด้าน มีใจรักงานบริการ และมีความอดทนสูง นอกจากนี้ยังต้องมีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี และความต้องการของเกษตรกร ในท้ายนี้ คณะทำงานขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกันทำให้วิชานี้ เต็มไปด้วยพลังแห่งการเรียนรู้และการพัฒนา ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในบทบาทของการเป็นนักส่งเสริมการเกษตรที่มีประสิทธิภาพ ต่อไปในอนาคตครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ